สวัสดีค่ะมื้อนี้พาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือ เดิมที่ร้านนี้นะคะ เป็นบ้านไม้บ้านไม้เก่าแก่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่หวานก็เห็นหลายปีนะคะ ตอนแรกเปิดเป็นร้านซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ แต่พอตอนนี้กลายเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องคะร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอุ้ยจัดร้านได้สวยงามมากค่ะพี่น้องสะดุดตา ตอนนี้สะดุดตา เก้าสามหนึ่ง ค่ะทุกๆคนอ่ะดูใหม่ชัดๆนะคะ เก้าสามหนึ่ง ค่ะพี่น้องเลขดังงวดนี้ค่ะเลขดังเดือนตุลานะคะ ทุกๆคนเตรียมหาซื้อมาไว้ค่ะพี่น้องผู้ใดพอได้มีนะคะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมผักสดค่ะพี่น้องคะผักสดบุฟเฟ่น้ำดื่มบุฟเฟ่ค่ะพี่น้องซอยเหลือเจ้าของนะคะ สามารถหยิบเองตักเองได้ตามใจชอบค่ะพี่น้องน้ำบ่ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าหากผู้ใดต้องการซื้อน้ำเพิ่นก็มีน้ำอัดลมขายนะคะน้ำอัดลมแล้วก็น้ำแข็ง น้ำแข็งนี่บริการตัวเองฟรีแต่ว่าน้ำเพิ่นมีตั้งอยู่โต๊ะแบบนี้นะคะ ทุกๆคนค่ะ และแล้วก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้วค่ะนี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ จริงๆอยากจะกินตีนไก่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ทันเปื่อยนะคะ ส่วนนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะพี่น้องจ๋าชามละ สี่สิบ บาทค่ะ อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะคะ ทุกๆคนอ่าบ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะพี่น้องคะหิวหลายก็จัดไปเลยจ้า คือว่ามื้อนี้นะคะ เดิมที่เป็นวันหยุดจ้า เป็นวันหยุดของหวานจ้า แต่ว่าต้องตื่นแต่เช้าไปซ้อมอพยพหนีไฟค่ะ ทุกๆคนมื้อนี้เป็นมื้อซ้อมใหญ่ซ้อมวันสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องคะสอบเก็บคะแนนค่ะ เป็นหยังคือต้องมีการซ้อมอพยพนะคะ เพราะว่าศูนย์การค้า ทุกศูนย์ล่ะค่ะ ต้องมีลูกค้าเขามาใช้บริการจำนวนมาก แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานแล้วก็ร้านค้าต่างๆ อยู่ในนั้นจำนวนมากค่ะพี่น้องคะเมื่อเกิดเหตุอันไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทั้งศูนย์การค้าจะต้องมีแผนที่จะรับรองความปลอดภัยแผนที่จะนำพาอพยพผู้คนนะคะพี่น้องผู้คนจำนวนมาก ออกจากสถานที่เกิดเหตุได้อย่างปลอดภัยและทันท่วงที และก็ช่วยระงับเหตุเบื้องต้นก่อนที่หน่วยงานต่างๆ จะเข้าพื้นที่มานะคะ นี่คือความจำเป็นที่ศูนย์การค้า จะต้องฝึกซ้อมแล้วก็ให้ทุกคนรู้หน้าที่ของเจ้าของว่าเฮ็ดหน้าที่อิหยังเมื่อเกิดเหตุนะคะ ต้องเข้าใจหน้าที่แล้วก็ต้องเข้าใจงาน สามารถเฮ็ดงานได้รวดเร็วนะคะ ทุกๆคน ซ้อมให้เสมือนเกิดเหตุจริง แต่ถ้าเกิดเหตุจริง จะทำได้เหมือนซ้อมหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกๆคน อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องการซ้อมอพยพหนีไฟค่ะ ตอนนี้หิวหลายขอเวลาโซยก่อนค่ะ